ธนาคารปูม้า มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สำนักงานวิจัยแห่งชาติ คว้ารางวัลชนะเลิศ เวที Thailand Research Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ
แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยธนาคารปูม้าเนี่ยประมาณสักหนึ่งปีเนี่ยเราไปดูปริมาณการจับเนี่ยก็จะเห็นว่าผลจับเพิ่มขึ้นจากห้ากิโลนะครับเพิ่มขึ้นเป็นสิบกิโลสิบห้ากิโลแล้วก็
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อมรศักดิ์สวัสดี ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการ ในฐานะหัวหน้าโครงการวิจัยและบริการวิชาการ เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรปูม้า มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เปิดเผยว่า หลังจากที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้ส่งสามธนาคารปูม้า เข้าร่วมประกวดต้นแบบธนาคารปูม้าเพื่อความยั่งยืน ในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ Thailand Research Expo สองพันยี่สิบเอ็ด จัดโดยสำนักงานวิจัยแห่งชาติ ซึ่งมีธนาคารปูม้า ที่สำนักงานวิจัยแห่งชาติ สนับสนุนจำนวนกว่า ห้าร้อย ธนาคารทั่วประเทศ เข้าร่วมกิจกรรม ผลปรากฏว่าธนาคารปูม้า มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สำนักงานวิจัยแห่งชาติ สามารถคว้ามาได้ สาม รางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ ประเภทศูนย์เรียนรู้ธนาคารปูม้าชุมชน ได้แก่ ศูนย์เรียนรู้ธนาคารปูม้าบ้านในทุ่ง อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช สอง รางวัลชนะเลิศ ประเภทธนาคารปูม้าชุมชนเดิม ที่มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ ธนาคารปูม้าบ้านหาดสมบูรณ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี และ สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทธนาคารปูม้าชุมชนที่จัดตั้งใหม่ คือธนาคารปูม้าบ้านท่าพญา อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อมรศักดิ์กล่าวว่า โครงการธนาคารปูม้า มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สำนักงานวิจัยแห่งชาติ ดูแลในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และสุราษฎร์ธานี ได้มีศูนย์บริการวิชาการ เป็นศูนย์กลางการขับเคลื่อน ลงไปสร้างศูนย์การเรียนรู้ธนาคารปูม้า เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ ทักษะต่างๆ ในการทำธนาคารปูม้าให้กับชุมชน ซึ่งผลการดำเนินโครงการ ทำให้จำนวนปูม้าในพื้นที่ดังกล่าว มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากเดิมที่เคยจับปูม้าได้วันละประมาณ ห้า กิโลกรัม ปัจจุบันพบว่ามีการจับปูม้าเพิ่มขึ้นกว่า สิบถึงสิบห้า กิโลกรัม บางช่วงจับปูม้าได้มากถึงวันละ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลกรัม สร้างรายได้ให้ชุมชนชาวประมงอย่างชัดเจน ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง ยกระดับเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างยั่งยืน โดยปัจจุบันธนาคารปูม้า มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สำนักงานวิจัยแห่งชาติ มีจำนวนกว่า แปดสิบเจ็ด ธนาคาร ซึ่งนอกจากฟื้นฟูทรัพยากรปูม้า ให้สามารถใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนแล้ว ธนาคารปูม้า มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สำนักงานวิจัยแห่งชาติ ยังสร้างอาชีพใหม่ๆในพื้นที่ ส่งเสริมให้ชาวบ้านมีอาชีพและสร้างรายได้เสริมจากการท่องเที่ยว เชิงวิถีประมง มีการบรรจุธนาคารปูม้า ไว้ในเส้นทางการท่องเที่ยวของจังหวัด จัดกิจกรรมปล่อยปูสู่ทะเลไทย ให้นักท่องเที่ยว ส่งเสริมและอบรมสร้างเชฟชุมชน ผลิตเมนูอาหารที่มีอัตลักษณ์จากปูม้า ตลอดจนสร้างจิตสำนึก และตระหนักในการฟื้นฟูทรัพยากรปูม้า ธนาคารปูม้า ที่ดูแลโดยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มีการจัดทำเครือข่ายเชื่อมโยงธนาคารปูม้าภายในจังหวัด สร้างเครือข่ายชุมชนประมงชายฝั่ง และความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังได้จัดทำแอปพลิเคชัน Laykhon เพื่อช่วยชุมชนให้สามารถขยายปูม้าและอาหารทะเลอื่นๆในพื้นที่ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่จะเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าของชาวประมงในช่วงสถานการณ์โควิด ที่สำคัญธนาคารปูม้ายังเปรียบเสมือนตัวขับเคลื่อนตอบโจทย์ บี ซี จี ของรัฐบาล และการดำเนินธุรกิจภาคการพัฒนาแบบยั่งยืน Sustainable Development Goals หรือ เอส ดี จี โดยเฉพาะ เอส ดี จี สิบสี่ ตามกรอบขององค์การสหประชาชาติอีกด้วย
ที่เราเห็นชัดเลยว่าธนาคารปูม้ามีผลกระทบอะไรบ้างก็คือว่าชาวประมงออกไปทำประมงปุ๊บเนี่ยก็คือขาดทุนอ่ะก็คือไม่คุ้มค่าน้ำมันจับได้มากสุดประมาณสักห้ากิโลแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยธนาคารปูม้าเนี่ยประมาณสักหนึ่งปีเนี่ยเราไปดูปริมาณการจับเนี่ยก็จะเห็นว่าผลจับเพิ่มขึ้นจากห้ากิโลนะครับเพิ่มขึ้นเป็นสิบกิโลสิบห้ากิโลแล้วก็บางช่วงนะบางช่วงที่เป็นช่วงที่เขามีจำนวนเยอะๆเนี่ยจับได้ถึงประมาณสี่สิบถึงบางบางช่วงแปด หกสิบ แปดสิบกิโลก็มีชุมชนเหล่านั้นเนี่ยมีรายได้ที่เยอะขึ้นอย่างชัดเจนนะครับคือทำธนาคารปูม้าควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะครับซึ่งในโครงการเราเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมที่อบรมให้ความรู้สร้างความตระหนัก ให้คนเนี่ยทำธนาคารปูม้าทำยังไงแล้วก็เขามีโอกาสที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมได้ยังไงบ้างนะครับก็เป็นสิ่งที่เห็นภาพชัดที่ในเชิงของเศรษฐกิจนะครับมหาลัยเองก็จับมือกับหน่วยงานที่ทำเรื่องของการท่องเที่ยวในจังหวัดนะครับเราต้องการให้ปูม้าเนี่ยสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนให้ได้คนมาพักที่นครโรงแรมก็จะมีข้อมูลให้ว่าเฮ้ยท่านอยากกินเมนูท้องถิ่นจริงๆต้องไปกินที่ไหนและขณะเดียวกันเราก็มีการพัฒนา สิ่งที่เป็นแอปพลิเคชัน เข้ามานะครับเรื่องของการ ทำไงให้ช่วงโควิดเนี่ยขายของได้ใช่ไหมครับเราพัฒนาแอปที่ชื่อว่าแอป Laykhon ขึ้นมา ในแอปนี้ก็จะมีเรื่องผลิตภัณฑ์ปูม้าต่างๆใช่ไหมครับที่เกิดขึ้นจากโครงการนี้รวมทั้งผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ไม่ไม่ใช่ปูม้าเช่นปลาแห้งกุ้งแห้งหมึกแห้งอะไรต่างๆที่เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปทางด้านทะเลเนี่ยก็มาใส่ก็ในแอปพลิเคชันนี้เพื่อจะขาย
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด